ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพามาย้ายรถ แบ็คโฮนะครับ ย้ายรถขุด ไอ้เจ้าแลมโบ้ รถขุด Caterpillar 320 Next Generation นะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าการย้ายรถ บุกบุกบุก บัวสิไปพี่เด้อ น่า เพราะว่า ไปเส้นทางนี้ดีกว่าเพราะว่าสิไปแวะกินก๋วยเตี๋ยว ครับเดี๋ยวไปดูกันว่าการย้ายรถ ในระบบงานขนส่ง จะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปดูคนขับก่อนนะ ใครขับนะ เฮ้ย เอาสั่นเลยนะ ไปอ่ะ นี่นะ คนขับนะ เป็นน้องชายของทรัพย์จางยางนครนะครับผม บุ๊กอภิรักษ์นะครับ คนที่ขับแบ็คโฮน่าจะเป็นบุ๊กทองไทยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการขนย้าย Next Gen วิธีการขึ้นเทรลเลอร์ ของทีมงานเราจะเป็นยังไงนะ นะครับ น้ำหนัก 22 ตันนะครับไอ้เจ้า Next Gen ตัวนี้นะ ไม่ธรรมดานะครับ มาแล้วครับ ไอ้แหลมบ้า โอ้โห แท็กนี่ต้องบอกว่ากว้างมากนะครับไอ้เจ้า Next Gen ล้นออกจาก ช่วงกระบะเทรลเลอร์เลยนะครับผม ลุงเป๊ก ไปไหน ฮะ คือเวียนเยียเนี่ย บ้านไปกรุงเทพนะ
เราดูว่า
เดี๋ยวไป
เรื่องนะไม่หรอก
เดี๋ยวมือมาแล่นดินต่อ นี่ครับ ไปไหนวะ ไปไหน
ที่เราเรียนนั่นคือ
ดี ดีแล้วละ
ชิบหายไปนี่แค่เดียวเราต้องเป็กนี่ดิ
เราเบิดตัว
โอ้ยกว่าแล้ว
มีแต่อาจารย์ไม่สารเรากินคนเดียว เดี๋ยวผมจะพามาดูช่วงรถนะครับผม เพราะเราไป พอ โอเค โอ้โหมันล้นออกด้านข้างเยอะมากเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูระบบ ระหว่างทางขนส่งนี่จะสุดจัดแค่ไหนนะครับ ไป เดี๋ยว หาเขาลงรถไปละ เอาเขาลงรถไป สับจังเนี่ย
มีมอเตอร์เป็นหรอ
ฐานก่อนปะ นี่นะครับ บรรยากาศภายในเก๋งนะใหญ่มันตกทางมันกี่นี่เด้อ <laughs> ระวังระวังเอาไหมเดี๋ยวนะ
นั่ง เป่าเดี๋ยว
ไปเอาพุ่นย่ายอัน ย่ายเก่งมาโค่นไปใส่กับงาไม่ไร กระจกแตกว่าไรเลย ชิบหาย ปากกลางเพียง
นกกับมันติเบิดป่ะ
มันอย่าบอกเดี๋ยว
วอนเตือน
เตือนมึงเตือนตำรวจแล้ว เปลี่ยนจากไม่โค้งลงอะไรตัว เพราะว่ามือสองนะบริษัทนะลืมเติมมันใส่ได้เลยไอ้นะเติมไอ้เงินไหลมาไปจอดอยู่ปั๊มอย่างนี้นะ เนี่ยมันโคตรเต็มถัง
บอกแจ็คอีกล้วนก็กันวัด
บ่ได้ยัก
เออ
บรรยากาศภายในนะครับ เป็นไง ใส่งาใหม่ซะ
นี่งานใหม่เนาะคุณลบได้เยอะ
จิตเตียววะ
เย็นหนึ่งลาบ
ได้ ยัดได้นะ
ถ้าซื้อสีมาป่ะ
ได้ไปจอดซื้อเลยเนี่ยไปเนี่ย
ซื้อสีเก็บกลาง
โอเค
แดงกันเลย
โอเค ไม่ไปเรื่อยไปเรื่อยบุ๊กมันโนวิดโนวิด
โอ้เดี๋ยวว่าอยู่อ่ะ
โนวิดเลยหากออกไปไกลเด้อโนวิดเลยนะ แท็กรถมันโนวิดเลย ไม่ ไปเลย แต่ว่าข้างนั้นที่บาทอีบัว
ไม่ใช่ปัญหา
ระหว่างทางการขนส่งนะครับผม ระบบงานขนส่ง ถือเป็นระบบงานขนส่งนะครับ ก็ จริงๆ เส้นทางที่เป็น ทางลาดยางหรือทางคอนกรีตคสลก็มีนะแต่ว่าทีมงานเราก็ไม่ค่อยไปนะครับเพราะว่ากลัวว่าเขาตั้งด่านนะครับผม <laughs> ก็เลยลัดล้อมาแถวๆนี้แหละครับ ลงไปกันได้ดีแหละ เฮ้ยเบียร์อย่างเงี้ยปะ นี่คือวันไหน นี่แหละครับ นี่แหละครับ คนที่ขับรถอยู่ตอนนี้ก็ น้องชายคนหลงนะอภิรักษ์นะ ครับ นี่แหละครับ <laughs> จุดขายของทีมงานนะครับผม อาศัยหล่อนะ อย่างอื่นไม่มีหรอก <laughs> จะว่าหมองแยกเมื่อวานนี้เลี้ยวยากปะครับเด้อ ขาดสายไฟบอมเด้อเลี้ยวขึ้นสั้นแล้วบ่แล้วขาดสายไฟบอม มาระวังเอาฝีมือได้อยู่หรอก นี่แหละครับ นี่แหละครับบรรยากาศระหว่างทางนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากเอ้ยระวังระวังเบรกเบรกบวิดบวิด เบรก
บ่อยู่เลยครับ
ดึงเกียร์ไปดึงเกียร์ไปดึงเกียร์ไปน้ำลงเกียร์ไปน้ำนะ
นี่คือหลากหล่ออยู่
ลากลอยเหรอเบรก
มันหลากหล่อทาง
<laughs> แต่ว่าดึงเกียร์ไปน้ำอ่ะบ่ได้ใส่เบรกแฮงดึงเกียร์ไปน้ำลงเกียร์ไปน้ำ ระวังเนอะระวังมันสุดลงข้างทางเนอะ รถหนักคันนี้ยังสุดง่ายแต่เลย นี่ครับก็จะอย่างนี้ไปจนถึงที่หมายนะครับผม เดี๋ยวสำหรับ ยังไง คลิปนี้ผมเองก็ ผมว่าเอาไว้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะดู ปากซอยนิดหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีการตั้งด่านมาในชิมหายนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ